สวัสดีครับ วันนี้จะพามาทำแกงอ่อมโครงไก่นะครับ นะครับ ตั้งน้ำให้เดือดเลยนะครับ จากนั้นก็ใส่ไก่ลงไปนะครับ เพื่อว่าเราจะลวกเอาเลือดออกนะครับ พอน้ำเดือด เริ่มมีฟองออกมาอย่างนี้นะครับ เราก็คนๆนะครับ โคเลโคเลลงไปครับ แล้วก็เอาไปล้างทำความสะอาด จากนั้นนะครับมาเติมน้ำเลยนะครับ เติมน้ำใส่หม้อ แล้วก็ใส่พริก กับหอมแดงที่เราโขลกไปนะครับ จากนั้นครับมาปรุงด้วยน้ำปลาร้าเลยนะครับ ต่อไปก็คือ ผงชูรสนะครับ และก็ตามด้วย รสดีนะครับ พอน้ำเริ่มเดือดนะครับ เราก็เอาไก่ที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ มาใส่นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ให้หมด นี่ครับ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ เดือดแล้วครับ เราก็เอาผักนะครับ เราเตรียมไว้นะครับ มี ผักกวางตุ้งแล้วก็ผักชีลาวนะครับ ผักชีลาวในแกงอ่อมนะครับ เราจะขาดไม่ได้เลยนะครับ ต้องมีผักชีลาวนะครับ อันนั้นก็คนๆนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้ผักมัน จมไปอยู่ในน้ำนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้เลยนะครับ กลิ่นหอม เต็มบ้านนะครับ นะครับ ทำง่ายๆนะครับ ลองทำกันดูนะ